สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอุ้ยในหน่วยการเรียนรู้เรื่องร่างกายของฉันค่ะ อ่าไปดูกันเลย มีอะไรเอ่ย อ่าให้เด็กๆนะคะ พูดตามคุณครู Let's follow me. Let's follow me. พูดตามคุณครูนะคะ เป็นประโยคนะคะ My eye is big. ไหนพูดสิคะ My eye is big. อ๋อ big แปลว่าใหญ่ My eye is big. My eye is big. อ๋อ ดวงตาฉันใหญ่มากเลย ดวงตาเด็กๆใหญ่ไหมคะ อ่า รูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะ รูปจมูก My nose is nice. จมูกของฉันน่ารักและสวยงามจังเลย My nose is nice. My nose is nice. รูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปปากใช่ไหมคะ My mouth is so beautiful. My mouth is so beautiful. ใครพูดตามคุณครูได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ พูดตามคุณครูนะคะ Let's follow me. I love myself. ฉันรักตัวเอง อีกหนึ่งรอบนะคะ I love myself. ฉันรักตัวเอง I love myself. I love myself. ฉันรักตัวเอง อ่า เด็กๆนะคะ ลองพูดตามคุณครูอุ้ยดูนะคะ อ่า ร่างกายของเรานะคะ ส่วนประกอบต่างๆมีอะไรบ้างนะ ติ๊กตัก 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 อ่า เด็กๆมาดูนะคะ อันแรกเลยที่คุณครูวงกลม ติ๊ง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 ตรงนี้ เขาชี้ตรงไหนลูก เขาชี้ตรงเข่าใช่ไหมคะ เข่าของเด็กๆอยู่ตรงไหนไหนจับให้คุณครูอุ้ยดูหน่อยสิ Knees อ่าไหนพูดสิคะ knees เข่า หนึ่ง สอง สาม knees เข่า อ่า เข่าของเด็กๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปที่คุณครูวงวงสีแดง อ่า เด็กๆจับสิตรงไหนนะ arm แขน ไหนพูดสิลูก arm แขน เก่งมากเลย คนที่พูดตามคุณครูเนี่ย น่ารักมากๆเลย อ่า ที่คุณครูวงกลมต่อไป อ่า ไหนจับผมตัวเองสิ อ่าผมหนูอยู่ไหนคะ ผมเด็กๆอยู่ไหนคะอ่าอยู่บนศีรษะของเราใช่ไหมลูกอ่าผมของเรา hair อ่าไหนเด็กๆพูดสิคะ hair แปลว่าผมอ่าคำต่อมานะคะอ่าหูเด็กๆอยู่ตรงไหนนะ หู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 อยู่ไหน หูอยู่ไหนอ่า ear ear หู ไหนพูดสิลูก ear หู เก่งมากลูกอ่าที่คุณครูวงสีแดง อันต่อไปนะคะอ่าชี้ตรงดวงตานะคะ eye ตาหนึ่งสองสาม eye ตา เก่งมากๆลูกอ่ามาดูต่อเลยนะคะนี่ที่คุณครูวงวงสีแดงไว้ ไหนจมูกหนูอยู่ไหนลูกอ่าชี้ที่จมูกตัวเอง nose จมูกหนึ่งสองสาม nose จมูก เก่งมากลูก อ่าคำสุดท้ายเลย ไหนเอามือขึ้นมาให้คุณครูอุ้ยดูหน่อย จริงจริงจริง hand มือ hand มือ โอ้โห มีแต่คนเก่งๆ พูดตามคุณครูทั้งนั้นเลย ทำไมเก่งแบบนี้คะ สุดยอดเลยอ่าเด็กๆมาดูนะคะ ประโยชน์ของร่างกายอ่าคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆหลายๆ คนก็ทราบดีนะคะอ่ามาดูอันแรกเลย ตออาตาของเราเมื่อกี้ที่คุณครูให้เด็กพูดตามมา big eye big eye ตาใหญ่เลย ดวงตาของเรามีประโยชน์ในการใช้ทำไมลูก ใช้มองดูใช่ไหมคะ มองดูอะไรได้บ้างลูก มองดูทีวี มองดูการ์ตูน มอง มองดูหนังสือของเราใช่ไหมคะ มองเห็นสิ่งต่างๆที่เราอยากจะไปเห็น ไปสวนสัตว์เราก็ได้เห็นสัตว์ใช่ไหมลูก มองเห็นสีต่างๆได้เลย อันต่อมานะคะ เรียกว่าจมูก จมูกเอาไว้ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ เอาไว้ หายใจ จมูกเอาไว้หายใจและเวลาเราได้กลิ่น อืมหอมจังเลย อ่า จมูกก็เอาไว้ดมกลิ่นนะคะ อ่า และรูปต่อมาก็คือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปปาก ปากของเรามีไว้ทำไมลูก อ่า มีไว้พูด มีไว้รับประทานอา หารโอ้โห มีแต่คนตอบได้สุดยอดเลยนะคะเด็กๆอ่ามาดูนะคะ อวัยวะของเรานะคะ ส่วนต่อมามีอะไรบ้างลูกอ่าหู หูเด็กๆอยู่ไหนคะ หูมีไว้ใช้ทำอะไรลูกเด็กๆอ่าหูมีไว้ใช้ฟัง ใช่ไหมคะ เราได้ยินเสียงดนตรีใช่ไหมคะอ่าใช้ฟังอุ้ยฟังเพลง ฟังนิทานใช่ไหมคะอ่ารูปต่อมารูปอะไรคะเด็กๆ รูป มือ มือของเด็กๆเนี่ยสำคัญมากๆเลยอวัยวะทุก ทุกอย่างในร่างกายเราก็สำคัญหมดเลยใช่ไหมลูก มือเอาไว้ทำอะไรคะ มือเอาไว้หยิบ จับสิ่งของต่างๆ เอาไว้เล่นของเล่นก็ได้ เขียนหนังสือระบายสีก็ได้ใช่ไหมคะลูก อ่า รูปต่อมารูปอะไรคะเด็กๆ ขออา ขาของเรามีไว้เดิน มีไว้วิ่ง แต่ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะชอบวิ่งใช่ไหมคะ คุณครูรู้นะ วิ่งแล้วต้องระวังตัวด้วยนะคะเด็กๆ อ่า คนเก่งช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ อวัยวะใด ใช้ฟังเสียง อืม ฟังคำถามอีกหนึ่งรอบนะคะ อวัยวะใดใช้ฟังเสียง อืม อะไรนะ หนึ่ง ใช้ปากเอาไว้ฟังเสียงหรือเปล่านะ ใช่ไหมนะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นมือข้อที่สองเอาไว้ฟังเสียงหรือเปล่านะ หรือข้อสาม หู เอาไว้ใช้ฟังเสียงหรือเปล่านะ คำตอบคือ ข้อ สาม ใครตอบได้เย้ เก่งมากๆลูก อ่า มาดูต่อเลยนะคะ อ่า คนเก่งช่วยคุณครูตอบอีกนะ อวัยวะใดใช้จับสิ่งของได้ อวัยวะใด ใช้หยิบจับสิ่งของได้ เอ๊ะ เอาดวงตาไปหยิบ อ๊บ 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 เอาไปหยิบของได้ไหมนะ เอ๊ะ หรือเป็น เอ่อ ข้อที่สองนะ เอาไปหยิบจับหรือเปล่านะ หรือจะเป็นข้อที่สามนะ เอาหูไปหยิบจับได้หรือเปล่านะ คำตอบคือหนึ่ง สอง สาม คำตอบคือข้อ สอง ใครตอบได้ยอดเยี่ยมกดไลค์หนึ่งร้อยไลค์ วันนี้นะคะ การบ้านคุณครูอุ้ยนะคะ ก็จะให้เด็กๆทำเล่มนะคะ หน่วยการเรียนรู้เช่นเดิมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านคำนะคะ เขียนตามจุดประและระบายสี น้องผู้ชายให้สวยงามเลย เด็กๆสามารถตกแต่งรูปภาพได้หมดเลยนะคะ เด็กๆอยากวาดเสื้อให้น้องผู้ชาย เด็กๆอยากวาดดอกไม้ ให้น้องผู้ชายก็วาดได้เลยนะคะ เด็กๆ ติดตามข่าวสารนะคะ ได้ที่ Facebook โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศราราม YouTube โรงเรียนวัดปฐมบุตรอิศรารามนะคะ แล้วก็ช่องคุณครูอิศรานีก็กดไปดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ไลน์กลุ่มผู้ปกครองอนุบาล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย